ประเด็นต่อมาคุยกับคุณพยัคฆ์น้อยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการจัดงาน Tomorrowland นะครับ สวัสดีครับคุณพยัคฆ์น้อยครับ
สวัสดีครับ
คุณพยัคฆ์น้อยสรุปว่าวันก่อนเนี่ยทางโฆษกหมอชัยเนี่ยออกมาบอกว่างาน Tomorrow Tomorrowland สนใจเปิดการแสดงคอนเสิร์ตในไทยเหรอครับ
ครับ ก็ต้อง บอกก่อนนะครับว่า Tomorrowland เนี่ยก็คือถ้าพูดกันง่ายๆก็คือเป็นงานเกี่ยวกับเทศกาลดนตรีนะครับเทศกาลดนตรีแต่เขาบอกว่ามันไม่ไม่ใช่มีแค่เทศกาลดนตรีอย่างเดียวมันจะมีเสียงหัวเราะมีมิตรภาพมีอะไรต่างๆมีเต้นรำมีความสนุกสนานอะไรเยอะแยะไปหมดนะฮะ โดยเป็นแนวดนตรี electronic dance นะครับ ที่ Tomorrowland นี่เกิดที่ประเทศเบลเยียมนะครับ เป็นเทศเดิมเนี่ยเป็นเทศกาลเล็กๆแล้วต่อมาเนี่ยก็เป็นเทศกาลดนตรีนะครับที่มีความ ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเขาบอกว่าเวลาไปไหนทีเนี่ยมีคนติดตามเนี่ยเป็นแสนคนเลยเลยทีเดียวนะครับทั้งคนไทยคนต่างประเทศเนี่ย
อืม
ติดตามกันเยอะแยะเลยโดยเฉพาะเวลาที่เขาไปไปแสดงในต่างประเทศตอนนี้เท่าที่ผมทราบเนี่ยครับทราบจากหมอชัยเนี่ย เอ่อ Tomorrowland เนี่ยเขามีความสนใจ ในภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับโดยเฉพาะประเทศไทยนะครับประเทศไทยเพราะว่าเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยเนี่ยเยอะนะครับฝรั่งประเทศต่างๆเนี่ยมาประเทศไทยกันเยอะแล้วก็เขาเคยมาดูสถานที่มาคุยเจรจากับบริษัท นะครับบริษัท organize ของของประเทศไทยเนี่ยครับเขาคุยมาคุยมาเจรจามาดินเนอร์กันไปแล้วนะครับตั้งแต่เดือนธันวาที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เดือนธันวาที่ผ่านมาเนี่ย จุดสนใจเนี่ยเขาสนใจที่พัทยานะครับเขาสนใจที่จะจัดงานที่พัทยาแล้วก็สนใจแสดงความสนใจว่าน่าจะจัดได้ประมาณปีหกเก้านะครับปีหกเก้าอันนี้เป็นสิ่งยืนยันจากโฆษก รัฐบาลนะครับคือหมอชัยนะครับนายแพทย์สัตวแพทย์ชัยวัชรงค์เนี่ยยืนยันนะครับว่าเขาเดินทางมาสำรวจพื้นที่แล้วก็มาเจรจากับ บริษัท organize มาเจรจากับหน่วยงานของรัฐบาลนะครับก็ทราบในเชิงลึกว่า มีความเป็นไปได้เพราะเขามีความสนใจก่อนนะครับสนใจที่จะมาจัดการแสดงในประเทศไทยนะครับเพียงแต่รอการเคาะขั้นสุดท้ายเท่านั้นเองว่าจะจัดเมื่อไหร่ในปีหกเก้านะครับก็สถานที่ก็แน่นอนว่าเขาเขาเล็งไว้ที่พัทยานะครับไอเทศกาลดนตรี Tomorrowland เนี่ยหมอชัยแกบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาไปจัดเนี่ยเขาจัดสามวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเดือนหนึ่งอาจจะจัดสักสอง สองครั้งก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับก็ ยังไม่ได้ลงรายละเอียดว่าจะจัดจะจัดเฉพาะพัทยาหรือว่า รอบต่อไปเนี่ยจะจัดที่อื่นด้วยอันนี้ก็ต้องรอดูว่า เขาจะเคาะมาเมื่อไหร่นะครับซึ่งสองสามวันก่อนเนี่ยมันก็มีกระแสว่าไอ้ทางโฆษกอะไรนะ Tomorrowland เนี่ย
ฮะ
เขาปฏิเสธว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นก็เป็นจริงนะครับไม่ได้แปลกอะไรเพราะเขายังไม่ได้เคาะนะครับไม่ได้เคาะเรื่องวันเวลา สถานที่ว่าจะเอาเมื่อไหร่แน่นะครับแต่ว่าที่แน่ๆคือเขามาดูสถานที่ ไว้เรียบร้อยแล้วมาดินเนอร์กับบริษัท organize นะครับเห็นว่างานนั้นเนี่ยมีมีท่านนายกเศรษฐาก็ไป คุณคีรี กาญจนพาสนะครับ ซี อี โอ ของ บี ที เอส ก็ไปร่วมดินเนอร์กับกับงานที่เขามาดูสถานที่มาสำรวจสถานที่เพื่อจะจัดงานของ Tomorrowland นะครับซึ่งซึ่งอย่างที่บอกไปก็คือ เขาเน้นไปที่พัทยาก่อนนะครับส่วนที่อื่นเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีนะครับคือต้องบอกว่างานเทศกาลดนตรีที่ว่าเนี่ยโดยเฉพาะไอ้ Tomorrowland เนี่ย ก็เป็นหนึ่งในแปด ฮับนะครับหรือแปดศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจของคุณเศรษฐาทวีสินที่แถลงไปนะครับที่ต้องการให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางทางด้านการท่องเที่ยวนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยเขาเรียกฮับอันดับหนึ่งเลยคือเป็นศูนย์กลางทางด้านการท่องเที่ยวดังนั้นเนี่ยไม่ว่ากิจกรรมเสริมต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านศิลปะวัฒนธรรมนะครับงานเทศกาลดนตรีคอนเสิร์ตงานภาพยนตร์นะครับงานอาหารเนี่ยมันจะรวมอยู่ในกลุ่มของ ฮับในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ทราบเลยนะครับคุณเศรษฐาเนี่ยพยายาม มีความพยายามที่จะดึงอะไรนะ Taylor Swift นะครับเข้ามาจัดแสดงที่ประเทศไทยเรียกพูดถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือแย่งกับสิงคโปร์ว่างั้นเถอะนะครับก็จนมีข่าวว่าสิงคโปร์เนี่ยเขายอมจ่ายเงินรัฐบาลยอมจ่ายเงินเนี่ยเกือบเกือบร้อยล้านเพื่อดึง Taylor Swift เนี่ยให้จัดแต่สิงคโปร์ที่เดียวและไม่ไปจัดที่อื่นเลยในอาเซียนนะครับอันนี้ก็มีข่าวว่า Taylor Swift เนี่ยไปเล่นที่สิงคโปร์ถึง ห้าหก วันนะครับแล้วเงินสะพัดเนี่ยเป็นหมื่นล้านนะครับ หมื่นสามพัน ล้านนะครับอันนี้นักวิเคราะห์เขาวิเขาวิเคราะห์ออกมานะครับว่า Taylor Swift เนี่ยที่ไปเล่นที่สิงคโปร์เนี่ยเงินมันสะพัดมากแล้วก็สิงคโปร์เขาก็ยอมจ่ายนะครับเพื่อดึงไว้เล่นที่ประเทศสิงคโปร์ที่เดียวเลยไม่ยอมไม่ยอมให้ไปเล่นที่ไหนนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับนโยบายการท่องเที่ยวที่รัฐบาลคุณเศรษฐาเนี่ยประกาศ ครับแปดด้านไว้นะครับอันนี้เทศกาลดนตรีตรงนี้ของ Tomorrowland เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งตรงนั้นนะครับเรียกว่าถ้าจัดเมื่อไหร่เนี่ยผมว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมันคนต่างชาติเนี่ยเขาสนใจมากนะครับเพราะว่า Tomorrowland เนี่ยเป็นเทศกาลดนตรีระดับโลกนะครับมีคนติดตามเอ่อเรียกว่าเยอะมากนะครับตอนนี้หมอชัยแกก็บอกว่า เขาค่อนข้างมั่นใจแปด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจึงออกมาพูดนะครับมันมันจริงๆมันไม่ต้องรอถึงร้อยหรอกแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยทำงานเชิงรุกนะครับเมื่อเห็นโอกาสเนี่ยก็เลยต้องพูดออกมานะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็เพื่อให้เกิดการเตรียมแผนการลงทุนในด้านต่างๆนะครับไม่จำเป็นต้องรอให้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงพูดนะครับอันนี้หมอชัยเขายืนยันว่าเขาให้ความสนใจประเทศไทยเองก่อนนะครับแล้วก็มาดูสถานที่มาสำรวจ พื้นที่นะครับแล้วก็ จะเคาะเมื่อไหร่เนี่ยในปีหกเก้าเนี่ยก็ต้องรอดูทาง Tomorrowland อีกทีว่าว่าจะเคาะลงมาเมื่อไหร่แต่ว่าตอนนี้เขาขั้นตอนอะไรต่างๆเนี่ยเขามาดูสถานที่มาคุยกับ บริษัท organize ในประเทศไทยเนี่ยไปเรียบร้อยรัฐบาลก็รับรู้เรียบร้อยแล้วว่า Tomorrowland เนี่ยสนใจพัทยานะครับก็ต้องรอดูในปีหกเก้าเนี่ย
อืม
จะมีเทศกาลดนตรียิ่งใหญ่ระดับโลก Tomorrowland เนี่ยจัดที่พัทยาหรือไม่นะครับก็ต้องอดใจรออีกนิดหนึ่งครับ
อืม ทูโม Tomorrowland เห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคนร่วมงานเป็นหลายแสนเลยนะคุณพยัคฆ์น้อยอย่างนี้สถานที่นี่ต้องแบบ
ครับ
ต้องรองรับใหญ่มากเลยนะ
ก็ก็ยังไม่รู้ว่า ไอ้พัทยาที่ว่าเนี่ยจุดไหนของพัทยานะครับก็อย่างอย่างที่ทราบนะครับใช่ครับคนสนใจไปหลายแสนเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เขาก็ดูที่พัทยานะครับเพราะพัทยาเราก็ทราบว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกมีฝรั่งประเทศต่างๆเนี่ยมาอยู่พัทยากันเยอะนะครับผมว่าเฉพาะฝรั่งในพัทยาเนี่ยผมว่าผมก็ว่า หลายหมื่นคนแล้วอะนะฮะพัทยาเนี่ยหลายชาติที่มามาเที่ยวพัทยาแล้วก็มาอยู่กันเป็นเดือนนะครับอันนี้ก็เรียกว่าเงินสะพัดแน่นอนนะครับเพราะว่า ใครก็สนใจเขาไอ้ Tomorrowland เนี่ยแต่ว่า จุดเริ่มต้นเขาบอกว่าเขาสนใจประเทศไทยก่อนแล้วก็มีรู้จักกับบริษัท organize อยู่เขาเลยมาคุยกันไปแล้วครับผม
อ่ะเดี๋ยวเรามารอลุ้นต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณคุณพยัคฆ์น้อยมากเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ถ้าเกิดงานนี้จัดได้เขาบอกว่าเงินสะพัดหลายพันล้านเลยนะ
ค่ะ
เออเดี๋ยวรอลุ้นต่อไปนะครับ